สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันยานกดเยอะๆนะคะ วันนี้ใครๆก็พูดถึงเรื่องซินโครตรอนกันหลายช่องพูดถึงเรื่องซินโครตรอนรวมทั้งช่องที่ไม่มีความรู้เลยในด้านวิทยาศาสตร์ไม่รู้หารู้เหวอะไรเลยอย่างอุทัยก็ยังพูดถึงเรื่องนี้เดี๋ยวดิฉันจะมาวิแคะให้ฟังค่ะ ค่ะทนายอุทัยก็ทำคลิปสั้นๆนะคะก็อยากพูดเรื่องซินโครตรอนอะไรอย่างนี้ก็ทำคลิปสั้นๆเขาบอกว่าเขาไปฟังมาจากหลายๆช่องมีการโต้เถียงกันทางวิชาการเรื่องซินโครตรอนมีความน่าเชื่อถืออะไรยังไงนะคะในการที่จะมาวิเคราะห์เส้นผมนั้นเส้นอะไรผมของใครอะไรยังไง ประเด็นสำคัญในสิ่งที่อุทัยพร่ำมาทั้งหมดแล้วก็พยายามที่จะ ชักจูงให้คนเห็นว่า จุดมุ่งหมายของเขาเนี่ยคือเพื่อจะบอกว่าไม่มีอะไรมัดจำเลยได้แม้กระทั่งไอ้คนที่พูดว่าเดี๋ยวเจอซินโครตรอนก็หมอบซินโครตรอนนี่โดนมึงตายแน่มึงตายแน่คือประโยคนี้นะคะลองดูประโยคที่เขาเขียนแคปชั่นดีๆเขาเขียนแคปชั่นได้ว่าเป้าหมายการไปถึงคือการกระทำผิดของจำเลยไม่ใช่เพื่อการศึกษาทางวิชาการ เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะมากระจายความรู้กันว่าอุทัยพูดตรงนี้เขาต้องการจะสื่อถึงอะไร คืออย่างนี้ค่ะอุทัยเขาเล่าพร่ำไปว่าเรื่องการตรวจเส้นผมเส้นขนโดยซินโครตรอนนั้น ดูแล้วยังสับสนว่าตกลงมันเป็นเส้นไหนอะไรยังไงกันแน่ของใครเป็นเส้นหมอยเส้นผมเส้นขนตกที่ไหนตกข้างศพหรือตกในรถเอาอย่างนี้นะคะ อุทัยเนี่ยได้เอ่ยถึงทนายตั้มว่าทนายตั้มเองเคยพูดว่าซินโครตรอนไม่ใช่เครื่องมือที่จะตรวจอัตลักษณ์อันนั้นไม่เคยมีใครเถียงค่ะคุณหญิงหมอก็พูดไว้อันนั้นไม่มีใครเถียงค่ะซินโครตรอนไม่ใช่ตัวตรวจอัตลักษณ์ถ้าเรามองว่าอัตลักษณ์เนี่ยเป็นเฉพาะแค่ DNA นะคะซินโครตรอนตรวจตรงนั้นไม่ได้แต่ถามว่าถ้าอัตลักษณ์เนี่ย อัตลักษณะเป็นลักษณะของตัวตนสิ่งนั้นการตรวจ เพื่อที่จะเทียบของสองสิ่งนะคะในรูปลักษณ์ของมันว่ามันเทียบแล้วมันเท่ากันได้มันใช่หรือไม่ ตรงนั้นเป็นการตรวจอัตลักษณ์ไหมคะว่าผม ไอ้ที่พบในรถอันนั้น ผมตัดที่พบในรถ เป็นผมที่มาจากกลุ่มก้อนเดียวกันกับที่พบข้างศพน้องชมพู่ ตรงนี้นะคะเขาต้องการแค่จะบอกว่าจำเลยไปโผล่ ในที่พบศพอย่างไรหรือถึงได้มีผมที่อยู่ข้างศพติดมาในรถด้วยในเมื่อวันที่14ที่จำเลยขึ้นไป พบศพ จำเลยอยู่ทางปลายเท้าห่างจากจุดที่พบเส้นผมตัดอันเนี้ยอยู่มากห่างจากจุดนั้นอยู่มาก ดังนั้นโอกาสที่จะบอกว่ามันติดมาจากตอนไปวันที่14ไง มันก็ไม่น่าจะใช่ จำเลยได้ขึ้นไปในที่พบศพนั้นก่อนหน้าวันที่14หรือเปล่า ถ้าผมสองอันนั้นในสองที่ตรวจพบว่าเป็นผมประเภทเดียวกันเป็นผมอย่างเดียวกันมีรอยตัดเหมือนกันมีองค์ประกอบเหมือนกันมีรูปพรรณสันฐานที่ เอาไปตรวจโดยละเอียดแล้วสามารถเอามาทาบกันได้ว่ามันเป็นผมชนิดเดียวกันผมคนคนเดียวกันเนี่ยมันจะเป็นผมใครไม่ใช่สาระสำคัญค่ะ ไม่จำเป็นต้องตรวจว่าเป็นผมของน้องชมพู่ หรือเป็นผมของใครตรงนั้นไม่ใช่สาระสำคัญว่าเป็นผมของใคร แค่ว่าเป็นผมที่พบข้างศพน้องชมพู่ เหมือนกันไหมเท่านั้นเองค่ะแต่เป็นผมของใครไม่ใช่สาระสำคัญอย่าหลงประเด็นค่ะอย่าปล่อยให้คนที่ไม่มีความรู้ในเรื่องนี้มาหลอกให้หลงประเด็นนะคะ จะเป็นผมใครก็ช่าง ไม่ใช่สาระสำคัญเลย แต่ถ้าผมที่พบในรถชัยพลเป็นผมที่พบเช่นเดียวกันกับผมที่พบในที่เกิดเหตุ ต้องตั้งข้อสังเกตว่าชัยพลไปในที่ พบศพอันนั้นก่อนหน้าวันที่14หรือไม่ทำไมถึงมีผมอันนั้นมาอยู่ในรถชัยพล จะเป็นผมใครก็ช่างค่ะ ทีนี้ซินโครตรอนใช่อยู่มันไม่ได้เป็นการ ตรวจ DNA ซึ่งเรามักจะเรียกกันว่าอัตลักษณ์คืออันนี้คือ DNA อัตลักษณ์มันมีอยู่หลายอย่างนะคะ รอยนิ้วมือ DNA ทีนี้ถ้าเราเอาเส้นผมสองเส้น มาถ่ายรูปอย่างละเอียด มาใช้เครื่องมือที่ทันสมัยมาทำทุกจุดอย่างละเอียดแล้วก็เอาเครื่องมือนั้นประมวลภาพออกมานะคะทั้งสองจุดนะบนเขากับที่พบในรถมา เสร็จแล้วไอ้ภาพที่ประมวลมาได้เนี่ยนะคะ เอามันมาทาบกัน แล้วมันทาบกันได้พอดีแล้วมันทาบกันได้ทุกจุดทุกส่วนแม้กระทั่งไอ้ตรงรอยตัดถ้ามีแหว่งตรงไหนไอ้นี่ก็แหว่งตามกัน มันจะบอกได้ไหมคะว่ามันเป็นผมกระจุกเดียวกันที่ถูกตัดจากครั้งเดียวกันแบบนี้เครื่องมือในการตัดเดียวกัน มันมีความน่าเชื่อตรงนั้นค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนอกจากตรวจซินโครตรอนแล้วถ้ามีการตรวจองค์ประกอบแล้วได้ว่าองค์ประกอบของผมบนเขากับองค์ประกอบของผมที่พบในรถชัยพลนั้นมีองค์ประกอบใกล้เคียงกันน่าเชื่อว่าเป็นผมที่ถูกตัดมาจากเจ้าของคนเดียวกัน ตรงนั้นแหละค่ะคือสาระสำคัญ ไม่ใช่ว่าจะไปตรวจว่าเป็นผมใครเป็นสาระสำคัญไม่ใช่สาระสำคัญค่ะ ไม่ใช่เลยหนึ่งนะ อุทัยพยายามที่จะพูดสารพัดสารเพทั้งที่ตัวเองก็ไม่เข้าใจว่าการตรวจทางวิทยาศาสตร์อย่างนี้เนี่ย เขาตรวจเพื่ออะไรเขาตรวจเพื่อหาอะไร แต่อุทัยพูดออกมาคำหนึ่งว่า เท่าที่รู้ ได้เสียงแว่วแวว ใครแว่วให้มึงฟังอุ้ยโทษใครแว่วให้คุณฟังอีกคะ ไปแว่วมาจากไหนคุณไม่ได้เข้าไปนั่งในศาลคุณไม่ได้ไปอยู่แถวนั้นไปแว่วเหี้ยอะไรมาจากไหนคะถามหน่อยค่ะ ทำไมขยันหูแว่วกันจังเลยพวกมึงเนี่ย อุทัยบอกว่าได้ยินแว่วๆว่าผู้เชี่ยวชาญที่มาเบิกความเรื่องนี้ถึงกับไปไม่เป็นถึงกับร้องไห้อุทัยมึงแว่วดีหรือเปล่าตกลงเป็นผู้เชี่ยวชาญฝั่งไหนคะ เป็นผู้เชี่ยวชาญฝั่งไหนซึ่งถึงกับไปไม่เป็นถึงกับร้องไห้เนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญฝั่งไหน ดิฉันถามคำหนึ่งนะคะไอ้ผู้เชี่ยวชาญที่ทางจำเลยเอามาบอกว่าเขามายืนยันว่าการตรวจเส้นผมด้วยซินโคตรอนนั้นน่ะ ผลไม่น่าเชื่อถือเพราะว่าผมมีส่วนประกอบของน้ำ อยู่เยอะ การตรวจภาคตัดขวางของเส้นผมโดยซินโคตรอนน่ะมันไม่ ตัดผมมันตัดออกมาแล้วมันไม่เสถียรไม่เหมือนเหล็กที่มันคงรูปคงร่างอยู่ผมมีส่วนประกอบของน้ำมันไม่เสถียรการตรวจเลยไม่น่าเชื่อถือ คำถามนี้คำถามเดียวนะคะ ถ้าอัยการถามสวนว่านี่เป็นความคิดของคุณ หรือมีการทดลอง ที่ยอมรับกันได้แล้วว่า ซินโคตรอนตรวจภาคตัดขวางของเส้นผมไม่ได้คุณได้ทำการทดลองหรือเปล่าหรือเป็นความคิดเห็นของคุณคนเดียวแค่นี้ก็ไปไม่เป็นแล้วค่ะ ถ้าผู้เชี่ยวชาญคนนั้นไม่ได้ทำการทดลองมาก่อน วิธีทำการทดลองจะทำได้ยังไง ก็คือคุณก็เอาเส้นผม ที่คุณรู้อยู่ว่าเป็นของคนเดียวกันหรือไม่ใช่คนเดียวกันหรืออะไรยังไงคือคุณรู้ผลอยู่แล้ว เอาไปตรวจภาคตัดขวางแล้วถ้าซินโคตรอนสมมติว่าคุณรู้ว่านี่เป็นเส้นเดียวกัน มาจากคนเดียวกันเนี่ยนะตัดจุ้มอย่างนี้แล้วก็คุณเอาไปตรวจหลายๆเส้นในที่คุณตัดมาเอาไปตรวจ แล้วถ้าพบว่าคุณรู้อยู่ว่าเป็น ผมจากคนเดียวกันตัดในครั้งเดียวกัน แต่พอเอาไปตรวจซินโคตรอนซินโคตรอนให้ผลตรวจที่ใช่บ้างไม่ใช่บ้างอันนั้นค่ะถึงจะบอกได้ว่าผลการตรวจของซินโคตรอนไม่น่าเชื่อถือ ผู้เชี่ยวชาญที่มาดิสเครดิตซินโคตรอนได้ทำการทดลองมาหรือเปล่า หรือมีการทดลองที่สากลโลกรับรองที่มีการรับรองแล้วว่าเป็นสากล มีผลการทดลองมี paper มายืนยันหรือเปล่าถ้ามี ความน่าเชื่อถือของ ปากพยานผู้เชี่ยวชาญคนนี้ก็จะน่าเชื่อถือมากขึ้นถ้าไม่มีมันคือความคิดของเขาคนเดียวค่ะในขณะที่อีกคนหนึ่งเขาได้ทำการตรวจเขาได้ลงมือตรวจเองกับคนที่ไม่ได้ จับหาจับเหวอะไรเลยออกมาพูดว่าโอ้นี่ไม่ดี คุณจะเชื่อใครศาลจะเชื่อใคร เขาทำการตรวจเขามีผลการตรวจเขามาให้เห็นว่านี่มันใช่การตรวจเป็นอย่างนี้นะ ผมถึงบอกว่าอย่างนี้อย่างนี้ผมถึงสรุปอย่างนี้แต่อีกคนบอกไม่ได้ ผมไม่เชื่อ ไม่น่าเชื่อถือ โดยเฉพาะไอ้คำที่ว่าเส้นผมมีน้ำอยู่ เราก็รู้กันอยู่ว่าเส้นผม เป็นเซลล์ส่วนหนึ่งซึ่งมีน้ำน้อยมากมีความแข็งเป็นเกล็ดมากกว่า เพราะฉะนั้นมันมีความคงที่คงร่างของมัน ขนาดเนื้อนะคะหรือตับที่เละๆเนี่ยเราก็ยัง เอาไป สร้างภาพตัดขวางได้อยู่นะคะ มันยังสร้างได้อยู่นะคะ นั่นคือไอ้คำที่เขามาอธิบายว่าการตรวจนี่ไม่น่าเชื่อถือเพราะอย่างนี้แค่นี้ก็ไปไม่เป็นแล้วเพราะฉะนั้นที่อุทัยแว่วๆมาว่าถึงกับน้ำตาไหลถึงกับร้องไห้ไปไม่เป็นเนี่ย อุทัยก็ปากหมาไปนิดไหมคะ ไปบอกว่าพยานถึงกับน้ำตาไหลไปไม่เป็นคุณไปเอามาจากไหน น้ำตาไหลนี่มันไม่ได้เสียงแว่วแล้วนะคะมันต้องเห็นภาพมึงตาทิพย์ด้วยเหรอนอกจากจะหูทิพย์แล้วมึงตาทิพย์ด้วยเหรอคะเอาหยาบๆแบบนี้กูเริ่มโมโหแล้วบอกตรงกูพูดหลายทีแล้วกูรำคาญ <laughs> ไปเห็นมาจากไหนคะ หรือไปดูโพสต์ของใครที่มาเขียนลอยๆเหมือนกับตัวเองไปนั่งอยู่ข้างในตรงนั้นด้วย ใครเล่าให้ฟัง ถ้าฝั่งโจทก์เล่าให้ฟังว่าโอ้โห พยานของผมถึงกับร้องไห้ไปไม่เป็นน่าเชื่อหน่อยค่ะ ถ้าโจทก์เป็นคนพูดเอง มันน่าเชื่อหน่อยค่ะถ้าโจทก์เป็นคนพูดเองนะคะว่าพยานโจทก์วันนี้แย่เลยวันนี้โอ้โหไส้ไหลแต่ถ้าฝั่งจำเลยพูดน่าเชื่อเหรอคะ ต่างคนก็ต่างเบ่งกล้ามด่างอย่างเงี้ยน่าเชื่อเหรอคะในขณะที่ทางฝ่ายโจทก์เขาไม่เคยพูดเลยว่าพยานจำเลยไปไม่เป็นเขาพูดเสมอว่าผู้เชี่ยวชาญของจำเลยก็โอเคนะเขาให้ความรู้ทางวิชาการได้ดีแล้วก็พูดเป็นกลางๆ ในขณะที่อุทัยออกมา อวดหูทิพตาทิพย์โอ้โหไปไม่เป็นถึงกับร้องไห้ ทุเรศเกินไปมั้งคะ แล้วคุณบอกว่า ไอ้ซินโคตรอนเนี่ยมันเพิ่งใช้ครั้งแรกในเมืองไทย การที่จะมาตัดสินชีวิตคน เหมือนกับเป็นการทดลองครั้งแรกเนี่ย มันไม่ควรจะทำทุกคนมันต้องมีเปิดซิงค่ะ ไปถามอีกเถอะมันเปิดซิงที่ไหนที่ขอนแก่นหรือเปล่า ทุกคนมันต้องมีเปิดซิงค่ะ ทุกที่มันต้องมีเปิดซิง ทุกอย่างมันต้องมีเปิดซิงมันต้องมีครั้งแรกทั้งนั้นค่ะ ซินโคตรอนอาจจะมาใช้ในคดี ฆาตกรรมในเมืองไทยเป็นครั้งแรกแต่มันใช้ที่อื่นมาแล้วหลายๆครั้งนะคะ มันใช้ในการตรวจเปรียบเทียบหาว่าของชิ้นนี้เป็นชิ้นนั้นมาแล้วหลายๆครั้งค่ะ แต่มันใช้ในคดีฆาตกรรมเนี่ยเป็นครั้งแรกอันนี้ใช่อยู่ แต่คุณจะบอกว่านี่คุณจะมาเอาชัยพลเป็นหนูทดลอง แคปชั่นที่คุณพูดเนี่ยคุณหมายถึงว่าเป็นการทดลองเชิงวิชาการไม่ใช่ค่ะซินโคตรอนเขามีมาตั้งแต่ปี 34 35 นะคะ เปิดใช้มาตั้งนานแล้วนะคะเริ่มโครงการเริ่มดำริกันขึ้นมาเนี่ยดูเหมือนจะปี 34 หรือ 35 นะคะ ชื่อต้นโครงการคือแสงสยามจากนั้นก็ทำแล้วก็ทำการให้บริการมานานมากนะคะเพราะฉะนั้นอย่าบอกว่าเขากำลังทำการทดลองเชิงวิชาการอย่าด้อยค่าคนอื่น ในเรื่องที่คุณไม่มีความรู้เหี้ยหาเหวอะไรเลย เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะ นี่มันทำให้เห็นว่าถ้าพวกคุณถึงขนาดต้องออกมาทำหูทิพตาทิพมานั่งแว่ว่าพยานถึงกับไปไม่เป็นถึงกับร้องไห้ถึงกับน้ำตาไหลเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ เป็นไปไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมคะเบิ้มกับสงกาก็ไม่มีความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่จะไปถาม จะไปซักเขาไส้แตกได้ยังไง ทีมผู้เชี่ยวชาญสายวิทย์ของในทนายก็ไม่มีค่ะ จะเอาอะไรมาซักไส้แตก ถ้ามีนักวิทย์เก่งๆสักคนอยู่ในทีมทนาย เข้าไปนั่งด้วยแล้วก็คอยฟังว่าเขาพูดอะไรยังไงให้ถามตรงนี้ตรงนี้เป็นจุด ยังพอน่าเชื่ออยู่ค่ะ แต่เบ้อเบ้อบะบะอย่างเบิ้มอะ นาฬิกาดิจิตอลยังพูดไม่ออก ยังพูดผิดผิดถูกถูกจะเอาปัญญาที่ไหนไปซักเขาจนน้ำตาไหลได้ถามหน่อย ไอ้พยานที่มันไปไม่เป็นน้ำตาไหลเป็นพยานของใครกันแน่เพราะว่าแค่คำถามเดียวถ้ายิงมาว่าคุณมาพูดว่า มันตรวจความเอามาตรวจเส้นผมไม่น่าเชื่อถือคุณได้เคยตรวจมาหรือเปล่าเปล่าครับเอาชิบหายเลย ชิบหายเลยไม่เคยตรวจครับชิบหายไหมคะแบบนี้ถามหน่อย คุณมาบอกว่าอันนี้ไม่น่าเชื่อถือเพราะเขาถามว่าคุณเคยทำไหม ไม่เคยทำครับคุณมาบอกว่าอันนี้ไม่อร่อยเคยกินไหมไม่เคยกินครับ คุณบอกได้ยังไงล่ะ ถ้าคุณไม่เคยนะ จริงไหมอุทัย แต่การที่อุทัยต้องออกมารับใช้เลียข้างไข่ข้างแคนขนาดหนักอย่างนี้ มันก็แปลว่า พยานผู้เชี่ยวชาญของพวกคุณก็ไปไม่เป็นคุณแก้ข้อกล่าวหาอันนี้ไม่ได้เลยต้องออกมานั่งแก้กันนอกศาลนี่ไง ต้องออกมานั่งแก้กันนอกศาล ระดมสรรพกำลังมานั่งแก้กัน ไม่ว่าจะเป็นเหน่งไม่ว่าจะเป็นอุทัยเป็น สองผัวเมียปาป๋องไม่ว่าจะเป็นหมอปลอมไม่ว่าจะเป็นใหม่ชาละวันหรืออะไรยังไงกันดาหน้ากันออกมา เพื่ออะไรคะ เพื่ออะไร เพื่อสร้างขวัญกำลังใจ FC ให้ FC มีกำลังใจโห่ร้องต่อไปแล้วก็ F สินค้าของจำเลยสองผัวเมีย ใช่ไหม ให้ FC โอนไวเปย์ไว สั่งสินค้ารัวๆเป็นกำลังใจให้ลุงป้าแค่นั้นเองใช่ไหมคะ